นี่ผมก็จะมารีวิว หูฟัง P47 นะผมหูฟัง บลูทูธผมหูฟังไร้สายผมราคาผมซื้อมาจากสั่ง Lazada ผม105 บาทนะผม ถูกผม หูฟังไร้สายครับโอเคจะมาแกะกล่องอีกแกะกล่องดู กล่อง นี่กล่องภายในมันนะผม นี่ที่เอาออกมา โอเคเนี่ยแกะกล่องไว้เนื้อขอตัด เอาล่ะนี่ของภายในกล่องผมโอเค นี่ผมของภายในกล่องก็มีสายเคเบิลนะผมนี่ สายเคเบิลนี่ ผมมีหูฟังผมสั่งสีแดงนะมีหลายสีครับผม ไปดูว่าเอา Lazada เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้านล่างผมสั่งซื้อราคา105หูฟังนี้ผมดูของคนอื่นแล้วน่าดีครับผม โอเค เดี๋ยวขอประกอบเดี๋ยวผมขอ ทำประกอบ หูฟังแป๊บ เอาละผมก็ได้ ประกอบเสร็จแล้วผมนี่ก็ประมาณนี้ผมก็หูฟัง YouTube ก็ปุ่มเปิด YouTube ก็มีอยู่นี่ผมนี่ข้างบนนี้ครับนี่ ก็นี่ปุ่มลดเสียง ของกล่อง ยังนะ โอเคนี่ ปุ่มลดเสียงปุ่มบด นี่ปุ่มลดเสียงครับผมตรงมือครับผมแล้วปุ่มเพิ่มเสียง แล้วปุ่มเปลี่ยนโหมดครับผม เป็นโหมดวิทยุครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ให้ดูล่างก่อน ประมาณนี้ครับ สามารถยืดได้ครับผมเพื่อยืดเพื่อให้มันออกศีรษะคนบางคนครับผม นี่นะ ผม นี่ครับผมก็ยืดมาผมไม่ยืดได้สุดเท่านี้ผมนี่ ผมว่าคุ้มตั้ง105นี่โอเคเดี๋ยวผมจะมาเชื่อมต่อบลูทูธครับผมโอเคผมวันนี้ก็มาเชื่อมต่อบลูทูธกันนะผม มีเกมของผมอัดใน นอกจอโอเค การเชื่อมต่อบลูทูธก็ง่ายผมก็ เปิดบลูทูธ กดเปิดบลูทูธหาอุปกรณ์ที่ชื่อว่า P47 นะผม เชื่อมต่อ รอสักพักหนึ่งนะผม โอเค โอเคครับ ก็ได้มาครับผมหูฟัง YouTube ก็เชื่อมต่อเสร็จเดี๋ยวผมขอไปลองฟังก่อนนะ โอเคครับผมก็ผมลองไปใช้ดูแล้ว ผมว่าเสียงมันพอดีครับผม ผมไม่คิดเลยว่าราคา105นี้จะได้เสียงแบบประมาณระดับนี้ครับผม เสียงก็พอใช้ได้ พอฟังรู้เรื่องว่ามันคืออะไรยังไง เสียงนั้นคืออะไรครับผม ก็สำหรับ105ผมว่ามันคุ้มไหมผมว่ามันก็ เหมาะครับผม ตอนนี้มันลดราคาด้วยครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิว หูฟัง YouTube P47 นะครับผม YouTube 5.0 โอเคก็ ใช้ได้ทุกรุ่นนะผม โอเคก็ขอฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดใช้กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ